ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ แล้วก็มีโปรดีๆมาฝากสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสองที่มีคุณภาพอยู่ วันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาบุกที่สาขาสองกันเลยค่ะ ของบริษัทเพชรยนต์นะมีทั้งรถผ่อน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน รถคุณภาพสวยนะคะ แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆ ปีใหม่น้อยๆด้วยคุณพี่ มีรถรุ่นไหนบ้างนะคะคุณพี่ มีเกือบครบทุกรุ่นเลย ไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้นะ คุณพี่จ๋ารถสวยๆได้ใช้ขับตอนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนี้อยู่ไปดูให้จบคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศแปลกตาไปนิดนึงเนาะ แต่ว่ามิกกี้พาพี่ๆมาดูรถสวยๆเหมือนเดิมเลยค่ะ มาอยู่กันที่สาขาสองของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ ด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่ค่ะ สต็อกรถสวยๆนะ อยู่ติดถนนเลยตรงซอย เก้าสิบห้า ถนนเสรีไทยนะคุณพี่จ๋า ใครมองหารถช่วงนี้อยู่คุณพี่ช่วงปีใหม่โปรโมชั่นเยอะมากๆเลย แล้วก็อยากจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศชมรถสวยๆกันอีกหนึ่งที่เนาะพี่ๆมีรถรุ่นไหนน่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Camry Altis Vios หรือว่ารถ เอส ยู วี นะคุณพี่มียันรถตู้เลยนะคะ ใครมองหาอยู่ก็มาดูได้เลยคุณพี่เดี๋ยวมิกกี้จะพาไปดูแบบคร่าวๆเนาะว่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ๆตามมิกกี้มาเลยค่ะ เปิดกันที่ด้านหลังเลยไหม เอาเป็นรถระดับผู้นำนะคะ เปิดมาแบบ first class เลยละกันสำหรับ Toyota Camry คันนี้พี่ๆค่ะ ได้มาเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เลย ได้เป็นตัวรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้น ผ่อนก็อยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คันนี้นะ ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้คุณพี่ และคุณภาพตัวรถเช่นเดิมนะคะ เรามีรับประกันโครงสร้างให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยคุณพี่ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวถังห้องเครื่องช่วงล่าง แล้วก็ตัวบอดี้ภายในนะคะ คุณพี่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน สองจุดศูนย์ จี นะ ไมล์แสนต้นๆ ถ้าพี่สนใจก็จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยเนี่ย ตัวรถบอดี้ด้านนอกเราเก็บงานมาให้ปรับสภาพให้หมดแล้วแหละ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะคะ ด้านในค่ะคุณพี่ตัวนี้เนี่ย คอนโซลของเขาก็จะมากันแบบคล้ายกันเลยนะ ไม่ว่าจะ สองจุดห้า หรือ สองจุดศูนย์ นะคะ มีจอทัชสกรีนให้ เกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮมีครบคุณพี่คะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะ ประวัติรถนะคะ คุณพี่คะไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย แท็กป้ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากทางศูนย์นะ ยังมีป้ายห้อยไว้อยู่นะคะ คุณพี่เช็คประวัติได้ตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเลยนะจ๊ะ พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction มีตัว cruise control ให้แล้วเรียบร้อย ไมล์แค่แสนต้นๆ แล้วดูสภาพตัวเบาะเนี่ย มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อย แต่ว่าก่อนออกเดี๋ยวมิกกี้สปาเบาะให้เนี้ยบให้กริบกว่านี้อีกรอบหนึ่งนะคะ คุณพี่ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะ คุณพี่จ๋า เป็นเบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้ ปรับได้เลยนะคะ แล้วก็โอ้โห มันเป็นรถที่พี่ๆ ใครมองหาทั้งความหรู ดีไซน์ฟังก์ชันนะ Camry ตอบโจทย์มากๆเลยคุณพี่ ไปะ เดี๋ยวไปดูคันอื่นกันต่อ ใครสนใจ Camry นะคะ สเปคแบบนี้เนี่ยมิกกี้มีให้เยอะนะ ทั้งตัวไฮบริดและก็ตัวเบนซินล้วนนะคะคุณพี่ แล้วก็ไปดูคันไหนต่อดี ถัดมาคันข้างๆเลยแล้วกันคุณพี่นะคะ ใกล้ๆกันเลย คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลย มีให้ใน spare นะคะสองคันสำหรับตัว Honda Civic เอฟ อี นะคุณพี่ อันนี้ก็คือไม่ต้องแปลกใจไปเนาะ เพราะว่าอยู่ติดถนนนะคะ ฝุ่นมันเยอะมากๆเลยคุณพี่ อันนี้ก็คือคุณพี่แม่บ้านเนี่ยเขาทำความสะอาดอยู่ คือเราอ่ะปัดกวาดเช็ดถูตลอดเลยนะ คุณพี่ยุงไม่ให้ไต่ไรให้ตอม เพราะฉะนั้นคุณพี่มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีมีคุณภาพที่ได้รับการดูแลมาอย่างดีนะคะ ส่งต่อถึงพี่ๆ ถึงมือกันทุกคนเลยคุณพี่จ๋า แล้วก็มาดูด้านในตัวนี้เนี่ย Honda Civic เอฟ อี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัว เอฟ อี นะคุณพี่ คอนโซลด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นดีไซน์ใหม่หมดแล้วนะ ถ้าเป็นตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นไปเนี่ย Honda เขาจะปรับเปลี่ยนคอนโซลมาเหมือนกันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ซี อาร์ วี Civic City นะคะ จะได้หน้าตาคล้ายๆกันไปเลย ฟังก์ชันการใช้งานเมื่อกี้ก็จะเหมือนแบบตัว C เอ่อ Camry เลยนะคะสำหรับ Civic นะ เบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold มีให้ แอร์ auto จอ touch screen พวงมาลัย multifunction อะไรอย่างเงี้ย ครบครันเลยคุณพี่ แล้วตัว Civic นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Civic หรือ Accord เนี่ยเขาสตาร์ทรถได้จากรีโมทระยะไกล อันนี้ก็คือข้อดีของเขานั่นเองคุณพี่เหมาะมากๆเลย ใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะ หรือว่าออก outdoor บ่อยๆ อย่างเงี้ยทำกิจกรรมนอกบ้านเยอะๆเนาะ แล้วเจออากาศร้อนๆมา อยากขึ้นรถแล้วเย็นฉ่ำเลย ตัว Accord กับ Civic นะคะ โหมดนี้น่าใช้งานมากๆ สตาร์ทรถได้จากรีโมทระยะไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าตัวระบบปรับอากาศนั่นเองนะ อ่ะ ลืมบอกไปคันเมื่อกี้ก็ผ่อนใกล้ๆกันเลย อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ คุณพี่ห่างกัน สอง ปี อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคนเนาะอ่า มา หรือจะเอาเป็น Civic ราคาประหยัดขึ้นไปอีกก็ตัวนี้คุณพี่ ได้ปี ยี่สิบ เหมือนกันค่ะสำหรับ เอฟ ซี ตัวนี้เป็น เอฟ ซี นะ หนึ่งจุดแปด อี ประหยัดลงไปเยอะเลยคุณพี่ จากคันข้างๆนะอีก สองแสน คันนี้เหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนก็อยู่เดือนละ เก้าพันเก้าร้อย นะคะ คุณพี่จ๋าสำหรับคันนี้จะเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน สาย H นะคะ ก็ห้ามพลาดสำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็ไปดูคันอื่น ถ้าเป็นตัวหน้าใหม่เนี่ย Altis ตอนนี้เรามีสต็อกเยอะมากๆเลย Altis นะคะ มีมากกว่า หกสิบ คันเลย แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเมื่อกี้นะว่าเราดูแลเป็นอย่างดีตลอดเนี่ย ไม่ให้ฝุ่นเกาะเลยนะคะ อันนี้ก็คือให้พี่ๆ มีพี่ๆคอยดูแลรถนะทำความสะอาดตลอดเลย อันนี้ก็คือมาตรฐานของเพชรยนต์นะคะ คุณพี่จ๋า สวยๆแบบนี้เลยรถได้เป็นแบบคุณภาพไป ไม่ใช่แค่ความงามนะคุณพี่ ห้องเครื่องนะคะ โครงสร้างเราก็รับประกันให้ว่ามันเดิมแท้เราคัดเกรด A มาอย่างแน่นอน ไม่มีเกรด A เกรด B เกรด C อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ นี่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนนะคะ คุณพี่จ๋าเพราะว่าไปดูเก๋งเยอะแล้วมามาดู เอส ยู วี กันบ้าง เอส ยู วี แล้วก็ พี พี วี ก็มีให้นะคุณพี่ตัว Cross เนี่ยช่วงนี้เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขายดีทั้งในตลาดรถยนต์มือหนึ่งและมือสอง ตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัวรองท็อป หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ของเขาก็น้อยมากๆเลยคุณพี่ไมล์ไม่ข้าม ห้าหมื่น นะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีสต็อกเข้ามาเยอะ ไม่ว่าพี่จะหาเป็นตัวท็อปสุดหรือรองท็อปนะคะสำหรับ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid อ่า มีให้หมดเลยคุณพี่ เนี่ยสครับเพจด้านหลังเขายังไม่ได้แกะเลยนะ เอาไว้กันรอยนะคะ ซึ่งรถมิกกี้มิกกี้ก็ไม่ได้แกะเหมือนกันนะ เอาไว้ให้มันใหม่กริบๆนะคะ อย่างเรื่องโครงสร้างเนี่ย ดูตรงไหนกันบ้างน้องมิกกี้นี่เลย มิกกี้ก็จะพาพี่ๆนะคะ ดูเช็คพวก spot เม็ดอาร์คเช็คหัวน็อตตามโครงสร้างจุดต่างๆเนาะว่ามันเดิมไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบไหมหัวน็อตมีรอยขันรอยไขหรือเปล่า ไฟท้ายไฟเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างตัวไฟของ Cross นะคะคุณพี่อันนี้คือโลโก้ signature ของเขาเนาะเฉพาะรุ่นเลย ถ้ามีอยู่ก็ไฟเดิมแท้ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนมาใหม่แน่นอน ประตูท้ายไฟฟ้าเปิดปิดได้นะคะ ทั้งปิดพร้อมล็อกหรือว่าเปิดปิดปกติก็ได้นี่เลยอ่ะ ตัวนี้เนี่ยฮิตมาก ๆ ด้วยความที่เขาทั้งประหยัดน้ำมัน ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้เยอะ แล้วก็เป็น เอส ยู วี ขนาดที่กำลังพอดีพอเหมาะ ทั้งใช้ในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะคะคุณพี่ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โลลิตรเท่านั้น ราคาของเขาเนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน บาท หมื่นสี่พัน บาทแค่นั้นเลยในเรทฟรีดาวน์นะ แต่ถ้าพี่อยากดาวน์เพื่อจ่ายค่างวดน้อยลงนะคะ ดาวน์ห้าหมื่น ค่างวดลดลง หนึ่งพัน ดาวน์ หนึ่งแสน ค่างวดลดลง สองพัน คิดเรทง่ายๆแค่นี้เลยพี่ แล้วก็ Fortuner คันนี้มา มาอีกหนึ่งคันนะคะ Fortuner สต็อกตอนนี้ก็เยอะมากๆเลยคุณพี่ แต่ว่าคันนี้มีน้อยนะ มีน้อยมากๆเลย เพราะว่าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ โฉม minor change นะคะคุณพี่จ๋าตัว minor change เนี่ยเรามีน้อย ถ้าจะมีสต็อกเยอะเลยก็คือ สองจุดสี่ วี นะ แล้วสีขาวคุณพี่ถ้าใครมองหาอยู่นะคะ ก็บอกมิกกี้ได้เลยนะ ไม่อยากให้พลาดนะคะ เพราะว่านานๆทีเนี่ยรถปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆ มันจะอยู่ อยู่ปกติอะจะอยู่ไม่เกินอาทิตย์ อยู่ไม่เกินเดือนนะคะ คันนี้ก็รอพี่ๆอยู่นะ ด้านใน ตัว minor change ได้อะไรไปบ้างสำหรับ Fortuner เนาะคอนโซลเขาก็จะเหมือนเดิมเลย หน้าตาไม่เปลี่ยนไปเยอะนะคะ แต่เบาะของเขาเบาะได้เป็นเบาะสีดำค่ะคุณพี่ แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเหมือนเดิม แอร์แบ็กรอบคันเหมือนเดิมนะคะ แอร์มีให้ตอนแบบสามตอนเลย หน้ากลางหลังเนาะ แล้วก็ลำโพงสเตอริโอรอบคันค่ะคุณพี่ เกียร์ออโต้ โหมดการขับขี่มีให้เหมือนเดิม จอทัชสกรีนมีนะคะ แอร์ออโต้ แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติอย่างเงี้ยให้เรียบร้อย คันนี้ราคาก็อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับตัว Fortuner ปี สองพันยี่สิบ ตัว Minor Change นะคะคุณพี่จ๋าอ่า รับประกันโครงสร้างให้ทุกคัน แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้คุณพี่ขาใครออกรถนะ ก่อนสิ้นปีนะคะ คุณพี่มิกกี้มีของแถมพิเศษ แล้วก็แคมเปญ Grand Sale ให้เยอะมากๆ ลุ้นรับบัตรน้ำมันสูงสุดถึง สองพัน บาท และก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกเคสทุกคันเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ล้อหมุนออกก่อนสิ้นปีนะคุณพี่ แล้วก็เอารถไปก่อนผ่อนอีกทีปีหน้าพี่ขับฟรีไปเลย สอง เดือนนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ด้านล่างได้เลย มา ไปดูกันต่อคุณพี่ขา อย่างที่เมื่อกี้บอกว่ารถที่เพชรยนต์มีหลากหลายรุ่นแล้วก็หลากหลายแบรนด์มากๆเลย มีให้ครบเกือบทุก segment เนาะเราดู Camry ไปแล้ว Civic ไปแล้ว Altis ไปแล้วนะคะคุณพี่ แล้วก็มาตรงเนี้ย อันนี้ก็คือ Camry อีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเนาะ เอามาตั้งโชว์ที่สาขาสองนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวรองท็อปเหมือนกันนะจ๊ะ ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยคุณพี่แล้วราคาดีมาก อยู่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ข้าม เก้าแสน นะ ซึ่งป้ายแดงเขาอยู่ล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือจะเป็น Altis เนี่ย อันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน เผลอๆผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆก็มีนะคุณพี่ สีเทาดำก็ค่อนข้างไปไวเหมือนกัน แล้วตัวโฉมหน้าใหม่เนี่ย ไมล์สตาร์ทเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ไมล์หกหมื่น ไมล์สองหมื่นก็เคยมีมานะ แต่ไปไวมากนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ เก้าพัน นะ สตาร์ทเริ่มต้นสำหรับตัวหน้าใหม่ แล้วก็ ซี เอช อาร์ มีทั้งตัวไฮบริด มีเบนซินนะคะ แล้วก็มียันตัวท็อปสุด ไฮบริดไฮเลย สำหรับหน้าตาโฉมนี้นะคุณพี่ ตัว Minor Change นะคะ หรือจะเอาราคาเบาๆ ผ่อนอยู่ เก้าพัน มีให้หมดเลยคุณพี่จ๋า ทักมาสอบถามกันก่อนได้เลย ทั้งใน ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ติดต่อมิกกี้โดยตรงได้เลยค่ะคุณพี่ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานเหมือนกันสำหรับ Veloz คุณพี่ขา เป็นตัวพรีเมียมท็อปสุดเลย warranty แล้วก็การรับประกันจากทางศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะสำหรับรุ่นนี้ เป็นรถปี ยี่สิบสอง ปี ยี่สิบสาม และคันนี้ไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลค่ะคุณพี่ Toyota Veloz ตัว หนึ่งจุดห้า พรีเมียมนะคะ ตัวพรีเมียมได้อะไรไปบ้าง มีระบบการเตือนการชนด้านหลัง เตือนและก็กะระยะการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติให้ด้านหน้า กล้องถอยมี แล้วก็เซ็นเซอร์หลังมีให้ครบ เขาเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะพี่ๆ ดูด้านในกัน กว้างมากๆเลย นี่ เบาะสามแถวนะคะ คุณพี่จ๋า สภาพกริปเหมือนได้ป้ายแดงเลยคันนี้นะ กริปเหมือนได้ป้ายแดง warranty ศูนย์ยังมีอยู่ แต่ประกันเครื่องเกียร์ก็มีให้พร้อมนะคะ คุณพี่ สภาพเบาะก็คือเหมือนไม่ผ่านการใช้งาน แล้วใครหารถที่มันคุ้ม มันประหยัดนะคะ แล้วก็จ่ายน้อยๆ แต่ได้เป็นเจ็ดที่นั่งไป ตัวนี้เนี่ยรุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆ จัดไปเลยคุณพี่ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น กล้องถอยอะไรแบบนี้เขาก็มีให้หมดแล้วนะ กล้องถอยมี กล้องบันทึกภาพด้านหลังมี เป็น accessory แท้นะคะ เป็นตัวเสริมของทางโตโยต้าติดมาให้แล้วเรียบร้อยหน้าหลัง ไปดูสภาพภายในเขาต่อคุณพี่ ไปดูสภาพภายในต่อ Veloz ตัวนี้ไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะคุณพี่ แล้วก็มิกกี้ขออนุญาตขึ้นไปนั่งเนาะ พรมกำมะหยี่นะคะ ตรงรุ่นมีให้เรียบร้อยแล้ว พรมผ้ายางมีให้ ตัวนี้คุณพี่อุ้ยช่องเก็บของเขาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยเนี่ยนอกจากช่องเก็บเอกสารปกติทั่วไปเราจะเห็นเป็นช่องเก็บเอกสารตรงนี้ใช่ไหม อันนี้มีให้อีกหนึ่งช่องไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะคุณพี่ทั้งสองเบาะเลย แล้วก็แอร์ด้านหลังปรับได้จากตรงกลางเลยนะคุณพี่แรงลมพัดลมนะคะ ปรับได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ช่องแอร์เขากว้างมากๆนะคุณพี่จ๋ากว้างมากๆนี่ อันนี้ก็มี ไว้ปรับแรงลมพัดลมอีกรอบหนึ่งนะอ่าด้านหน้าด้านหน้าเขามี option อะไรบ้างคุณพี่จ๋าดูเลย ปุ่ม push start นะคุณพี่มีให้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า มี wireless charge ด้วยจ้ะไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคันนี้ เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งพี่ประหยัดจากป้ายแดง คือเอาง่ายๆพี่ไม่ต้องไปวางดาวเหมือนป้ายแดง ถ้าพี่รายได้ สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ พี่ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย อ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะ ตัวท็อปสุดเลย แต่พี่จ่ายไปในราคาตัว low นะคะ คุณพี่จ๋า แล้วก็มีอีกหลายรุ่นมากๆ มีคันที่ผ่อน หกพัน กว่าด้วยปะไปดู Vios กันนะคะ ก่อนจะจบคลิปกันเนาะ รถตู้ก็มีนะ ช่วง high season ก่อนสิ้นปีพี่ๆหาอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋า มา Vios เนี่ยมิกกี้ก็มีให้นะคะ ทั้งตัว E หรือว่าตัวปีใหม่ๆ เช่นตัว Mid ตัว High อย่างนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หกพันหกร้อย นะคะ มีในสต็อกประมาณ สามสิบ กว่าคันตอนนี้นะ แล้วเราก็เติมเข้าใหม่เรื่อยๆเลยคุณพี่ เนี่ยอยู่ด้านหลังเรียงรายตรงนี้ สีบรอนซ์สีขาว สีดำมีให้ครบเลยนะคะ คุณพี่จ๋า ภาษีพรบทุกคันต่อให้ใหม่แล้วเรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวก่อนส่งมอบนะคุณพี่ แล้วก็ได้สภาพตัวรถทุกคันเนี่ยมีใบรับประกันให้ทุกคันนะคุณพี่เรื่องโครงสร้างนะจ๊ะ ซื้อรถซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าซื้อเรื่องความน่าเชื่อถือความไว้วางใจ พี่ๆเลือกเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคุณพี่นะ หรือจะไปกันกับอ่ะปิดท้ายตรงนี้แล้วกัน เป็นตัวเจ็ดที่นั่งค่ะพี่ๆเจ็ดที่นั่งอีกสองคันที่อยากจะนำเสนอเนาะตัวนี้นะคะ ราคาไม่ข้าม ห้าแสน คุณพี่ Honda บี อาร์ วี เป็นตัว เอ็ม พี วี ที่ช่วงนี้ก็ฮิตอีกแล้วนะ กลับมาฮิตอีกแล้วด้วยมันเป็นรถที่ไม่ได้ดู modern อะไรขนาดนั้น แล้วก็มาราคาถูกนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบครันเนาะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พี่ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพันแปดร้อย เท่านั้นนะ ในเรทฟรีดาวน์จัดได้เลยค่ะคุณพี่ แล้วก็ Avanza คันนี้ Avanza ตัวนี้ โอ้โห คุณพี่ ราคาถูกกว่า Eco Car กว่า Vios คันเมื่อกี้อีกนะ Avanza เจ็ดที่นั่งนะคะ คุณพี่คะปี สองพันสิบสาม แต่เลขไมล์เขาแค่ แปดหมื่น ดีงามมาก แล้วก็อย่างที่บอกนะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเรารับประกันรวมถึงตัวเลขไมล์ด้วยนะคะ ถ้าตรวจเจอว่าพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่ากอไมล์มานะ รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคุณพี่ ไมล์ แปดหมื่น ปี สิบสาม สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาดีมากๆเลยนะสำหรับคันนี้คุณพี่ สภาพก็คือ body ด้านนอกก็ตามที่เห็นตามคลิปมาเปิดดูด้านในกัน สักนิดนึงนะคะ เปิดดูด้านในกันสักนิดนึง มีอะไรบ้างออปชั่นเขาตัวนี้ อุ้ยคุณพี่มีจอกลางด้วย Avanza คันนี้มีจอกลางด้วยนะคะ คุณพี่ค่ะได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะ ไมล์แค่ แปดหมื่น เนี่ย จอกลางเขาติดมาให้เรียบร้อย แอร์ตอนกลางตอนหลังมี สภาพเบาะคือเนียบๆเลย ฟองน้ำฟูๆเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ไป แล้วก็เจ้าของเดิมไปติดจอมาให้ด้วย เหมือนเป็นจอ touch screen จอ Android ด้วยนะอ่าสภาพพวงมาลัยเนี่ยก็สมเหตุสมผลนะกับเลขไมล์แปดหมื่นนะคะคุณพี่ ไม่ได้ยับไม่ได้เยินเลย เราไม่ได้เอาชนหนักพลิกคว่ำมาขายนะคุณพี่จ๋า ก็คือเอาเป็นสภาพรถเดิมสวยๆเลย รถผ่านมากี่มือแล้วเอ่ยคันนี้ รถผ่านมาแค่สองมือนะคุณพี่ เช็คในสำเนาหน้าเล่มได้ เรามีให้เช็คทุกคันนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ที่ผ่อนอยู่ไม่ข้ามเดือนละ ห้าพัน นะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนไม่ข้ามเดือนละ ห้าพัน ในเรทฟรีดาวน์คุณพี่ได้เจ็ดที่นั่ง สภาพกริบมากๆเลย ถ้าพี่สนใจนะ ติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าสเปคแบบเนี้ยอยู่ไม่นานแน่นอน คันนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตเลย สวยๆเลยคุณพี่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กับ Avanza ตัว หนึ่งจุดห้า เอส ไมล์แค่ แปดหมื่น อ่า แล้วก็ยังมีรถสวยๆนะคะ อีกมากมายหลาย segment หลายรุ่นหลายคันมากๆเลย ถ้าพี่สนใจนะคะ หาของขวัญให้ตัวเองในช่วงก่อนปีใหม่นี้นะ เอาเป็นโบนัสซื้อสดจบเลยก็ได้ หรือว่าจะเอารถไปไว้ต่อยอดธุรกิจนะคะ คุณพี่ก็มาจบกันที่คอมพิวเตอร์ละกัน คอมพิวเตอร์นะคะ คุณพี่จ๋าได้ไปเนี่ยก็ช่วงนี้น่าสนใจมากๆ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่น นะ คันนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พี่ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่าเอาไปต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะ high season แล้วนะคะคุณพี่ มีส่งให้ถึงภูเก็ตเลยเหนือใต้ออกตกมิกกี้มีส่งบริการรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พร้อมกับจัดไฟแนนซ์ด้วย ถ้าพี่ๆสนใจยังไงอ่ะหารุ่นไหนอยู่มันไม่มีหรืออยากจะทักเข้ามาสอบถามได้ พี่โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ เบอร์ของมิกกี้เอง หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้อยู่ในช่อง description เนาะยังไงพี่ๆขาฝากไว้ด้วย อันนี้ก็แค่เป็นแบบว่าสาขาสองเท่านั้นนะ สต็อกรถของเราตอนนี้มีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลยนะคะคุณพี่แล้วก็เติมเข้าใหม่เรื่อยๆอย่างแน่นอน ใครหาอยู่แคมเปญช่วงนี้ดีมากเลยนะ ทั้งประกันเครื่องเกียร์ลุ้นรับบัตรน้ำมันนะคะ แล้วก็โอ้โหรางวัลเนี่ยหลายมูลค่ามากๆเลย ถ้าพี่สนใจก็ติดต่อมิกกี้มาได้เลยนะ ซื้อรถมือสองคุณภาพต้องนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์นะคะ คุณพี่จ๋ายังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย